ที่ตัดก็ ตัดส้นไว้ประมาณนี้ ให้ส้นมันขัดกับตอกส้างไว้ บ่ให้มันดีดออกไป บ่ให้ส้นมันหลุด ส้นมันหลุด ปากมันสิพื้นออกไป ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเฮ็ด บางคนเพิ่นก็ เวลาเพิ่นเอาตอกอันซ้อนเข้ามาขัดทางในนี่ เพิ่นก็แทกปั๊บ หักปั๊บ หักไปพร้อม หักส้นไปพร้อม หักไปพร้อมตอนม้วน ตอนเพิ่นม้วนเพิ่นก็สิหักไปพร้อมเลย แล้วแต่ผู้ถนัด เวลาเฮาแล้วแล้วเฮาก็มาเก็บส้นตอก ส้นตอกที่มันยาวมันหยังที่เฮาสานไปแล้วมันยาวมันหยัง เฮาก็ตัดออกให้มันพอดี ให้มันขัดไว้พอดีพอดี เนี่ย ยาวหลายมันก็เกะกะ ตกแต่งส้นมันบ่งาม หม่องใดมันบ่ดีก็เฮาก็ตัดก็แต่งเอา ว่าพื้นสานกะต่านี่มันก็บ่ค่อยได้ใช้เวลาหลายปานใดดอก คันว่าพื้นเฮาตั้งสานนี่ก็ เหลาตอกเหลาหยังไว้เรียบร้อย เตรียมไม้ตอกเตรียมหยังเรียบร้อยแล้วก็ มื้อสองมื้อนี่ก็แล้วอยู่ สองมื้อ นี่ ตัดแล้วแล้วก็ประมาณนี้ ส่วนมันก็ได้ ตัดแล้วแล้วมันสิประมาณนี้ อันนี้ม้วนแบบธรรมดาเด้อพี่น้อง บางคนเขาเจ้าม้วนเสียเสี่ยงเล็บ มันก็สิเป็นอีกแบบหนึ่ง เขาเจ้าเสี่ยงบ่ให้เห็นส่วนมันนะ บ่ให้เห็นส่วนแบบนี้ ม้วนแบบบ่ให้เห็นส่วน เสียเสี่ยงเล็บ ว่าซั่นว่า บางคนเพิ่นก็มาพับซ่อนทางในพี้ก็ได้ บางคน แล้วแต่ เห็นหลายๆ คนเพิ่นเฮ็ดอยู่ แต่ว่าหางก็เคยเฮ็ดคือเพิ่นอยู่ เคยเรียนรู้เอามาเฮ็ดลองเบิ่งอยู่ ก็ว่าพื้นงามมันก็สิงามอยู่ดอก แต่มันก็เพิ่มงานให้เฮา แล้วก็ความทนทานมันก็บ่ได้แตกต่างกันเท่าใด เนี่ย ส่วนไม้ตอกที่เฮาต่อไว้ เฮาทางในเฮานั่นไว้ เฮาก็มาเด็ดออก ส่วนไม้ตอกที่เฮาต่อไว้ มันอันใดตัวใดมันพ้นยาว เฮาเสียบเข้าไว้ยาวๆ เด้ เพราะว่าเฮาขัดให้มันถืกกันกับอันนั่นไว้ อันนี้ ให้มันเต็งใส่กันกับตอกซั่งมันไว้ เฮาหักออกแล้วมันก็สิบ่เป็นหยัง มันก็ยังแน่นคือเก่าอยู่ มันบ่ได้ดีดออก มันยาวเฮาก็หักออก นี่เฮาซ้อนแล้วเด้ เฮาซ้อนทั้งนั้นก็ขัด ทั้งนี้ก็ขัด แล้วมันสิบ่มีปัญหา มันขัดส้นไว้เบิดแล้ว เพียงแต่ว่าส้นมันยาว เฮาหักออก เอา คลิปนี้ก็เอาให้เบิ่ง การตัดส้นตอก ตัดตกแต่งทางใน เก็บงานทางในให้มันละเอียด ก็สิประมาณนี้ ก็เบิ่งเอา ส้นตอกที่มันยาว มันเป็นตะเกาะตานั้น เฮาก็หักออกเลย เฮาบ่ไว้ จั่งซี้ แล้วก็มันสิได้เกลี้ยง ได้สวยงาม นี่ กะต่าเก็บเห็ด กะต่าเก็บผัก อเนกประสงค์ พายไปไฮ่ไปนา ใส่เสื้อใส่ผ้าก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเฮ็ดตะกร้าใส่เสื้อผ้าก็ได้ บ่เป็นหยัง สำหรับคลิปนี้ก็ให้เบิ่งส่ำนี้ คลิปต่อไปสิเป็นตอนใดก็ติดตามต่อไป ก็สิเป็นตอนเฮ็ดหูมันนี่แหละ ต่อไปสิเป็นการเฮ็ดหู คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก็สวัสดีครับ